โย ว่าไง วัยรุ่น Honda Brio Amaze ครับ สองพันสิบสาม วัยรุ่นเอาไปสร้างโตครับ เกียร์ออโต้ งวด สี่พัน กว่าบาทครับพี่น้อง สี่พัน ตลอดสัญญา ชม Honda Brio Amaze นะ ปี สองพันสิบสาม หนึ่งจุดสอง S หล่อๆเล็กๆ จัดให้พี่น้อง เอฟ ซี งบหน่อยเอาไปสร้างโตครับพี่น้อง งวด สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญา เกียร์ออโต้หน้าหน้าจุงหน้าจอเบาะหนังรอบคัน โอ้โห จัดไปเลยครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องงบหน่อย เงินเดือนเริ่มต้น เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน นะค่างวดให้กว่ามอเตอร์ไซค์ถือคักถือแน่ นะดีก็ไปผ่อนมอเตอร์ไซค์นั่งแอร์เย็นๆช่ำๆเบาะหนังนี่เออไปนั่งมอเตอร์ไซค์ตาก ร่มตากแดดเป็นหวัดนะ เออ ล้มหัวฟาดพื้นนะอยู่นี่มันมี ไอ้ที่กันนี่เห็นปะนั่งข้างนั่งข้างในมันบ่ตายง่ายมันบ่ตายง่ายเด้พี่น้องมันอยู่ข้างในนี่เห็นบ่นะขับมอเตอร์ไซค์มันอันตรายเด้งวดถือๆครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ว่ามีภาระหลายต้องการรถเก๋งไว้ใช้งานแต่ขั้นนะบางคนก็ลำบากต่างกันครับพี่น้องพาลูกพาหลานไปโรงเรียนโรงเรียนลูกสามคนสี่คน นะบ่คิดบ่มีกำลังที่จะผ่อนรถยนต์นะ เนื่องจากว่างวด เจ็ดแปดพันมันก็บ่ไหวมองมาเบิ่งคลิปนี้สิครับงวด สี่พัน บาทตลอดสัญญาดีกว่าเจ้าขับมอเตอร์ไซค์อยู่ความปลอดภัยของลูกของหลานเจ้านะแน่นอนที่หนึ่งอยู่แล้ว นะเวลาวันหยุดวันหยุดก็พาลูกพาหลานไปโรงหลอกโรงเรียนนะพาลูกพาหลานไปทุ่งไปเที่ยวหลังจากหยุดหยุดโรงเรียนพี่น้องนะพาปูพายาพาพ่อพาแม่ไปฉีดยุงฉีดยาหาหมุงหาหมอสะดวกสบายดีกว่าขึ้นรถสาธารณะ ไปเอาไปทำกินเอาไปทำเงิน เอาไปใช้งาน Brio Amaze สองพันสิบสาม ฟรีดาวน์ฟรีจอง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทออกรถศูนย์บาทจัดได้ทุกอาชีพงวดผ่อน สี่พันเก้าร้อย เอาส่วนลดไป สองหมื่น เหลือ สองเจ็ดเก้า ครับพี่น้องวัยรุ่นพิมพ์คำว่าสุดพิมพ์คำว่าแก้วด้านล่างเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องจบศูนย์บาทออโต้ด้วยผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญา แก้ว